อืม
อ่ะ
เออ เฮ้ย
อะไรวะ
สี่
ไม่เราต้องเริ่มก่อนสิ ค่ะเริ่มก่อน หนึ่ง
ซีรีส์อะไรวะที่ผมไปเป็นพี
นานี้
โง่ใช่ไหม
เปลี่ยนหนึ่ง
เปลี่ยนสี
อืม เปลี่ยนหนึ่งพอ เข้าเทิร์นจัว อืมน่าสนใจมาก ทิ้งไลท์ เอาเลย
เล่นจั่วครับ ทิ้ง อ่าเริ่มหลังจั่ว
โอเค
อันนี้เข้าโซ่ ไปเลย
โนกะ
หนึ่ง damage
ดาเมจเช็ค ไม่สแตนดอร์ อืมน่าสนใจมากๆทิ้ง ไลท์ ใช้สกิลของไว้นี้
อืม
อ่าเปิดท็อปแล้วเรียก
ทำได้ตลอดเลยเว้ยนี่มัน
ได้ตัวนี้ด้วยเลย
นี่มันสุดยอดบิว
เราแห่เลยดีไหมเนี่ย
แม่งเสียดายแม่งชุบไม่ได้
คนเราเนอะ โอ้เรามีความเกรงใจว่ะไม่เป็นไรเล่นอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้บันตี้
แต่จริงๆทำเลยก็ได้ปะเพราะว่าสุดท้ายท้ายเกมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วปะ
เอาเลย
ไม่ถึงอะไร
ซีดีกดโซ่ถ้าสุดท้ายมันเหลือก็กดเล่นเลย
ไม่ได้ถือ
อ๋อ
ไม่ได้ถือพี่ได้เช็ค
คิดเลย
ที่ผมจะทำตอนแรกจะทำอย่างนี้ต่างหากล่ะ
คิดเลยอย่างนี้นี่เอง
เป็นแปด
ครับ
เอาเลย
อ๋อมึงว่าอ๋อ
กลัวมีความกลัวในจิตใจอะพี่
โดนโดนโดน
อืมหาลิต้า
โอเค
ห้าเลย
อืม
เฮ้ย
อ่าขึ้นมือซะกัน เอ๊ะหรือมันลงหรือมันขึ้นมือนะ
ไม่ลงมา
ลงเรือ
เยื่อหรือว่าบิวใหม่
คิว
โอเค
บิวใหม่มารีน่าไม่จะไปใส่กลับไปใส่ หรือมันต้องใส่เยอะจริงๆวะ
อะไรพี่ ตัวไหน
สุดยอดเวอรีน่าเอสเปรสโซ่ อย่างนี้ก็บอกเลยมารีน่าตอนแรกไม่ขายของอะไร damage แม่งก็ออกเอสเปรสต้ามาให้
<laughs> โอเค
แวนการ์ด
หมื่นหนึ่งเนอะ
ใช่แล้ว
โอเวอร์เท่านั้น ไม่ แรงเหลือเกิน
นี่เป็นรวมตัวเองด้วยสองเนี่ย
โอเค
สามหมื่นแปดสอง damage
รับเถอะ ฝัน
แรก
สแตนด์ดอ
เอลก้าเหรอ
หนึ่งหมื่นสาม
อืมน่าสนใจมากๆบวกครั้งนะ
อืม
คิด
ไม่คิดจะใช้เทคใน
ใช้แสงไงเสบเสบใหญ่
อ๋อใช้ไปแล้ว
ถึงนี่
เปล่าเสบใหญ่
ไลท์สวัสด
เสบใหญ่ตีแรงไงเทค
เปิดท็อป
โอ้ย
วูโปรเรียก
จานมีไม่ตาเรืองแสงแล้ว
ไปเลย จู่โจม
สองตัวเลยเหรอ
อืมสองตัว
จะร้อง
ไปเลย โห น่าเศร้ายิ่งนัก เป็นสามตีแว่น อ๋อ โทษทีโทษทีโทษทีแวนการ์ดตีเลยดีกว่า
กาดตี โอกาส
โอกาสนะ ทูนได้เพื่อเช็ค เซคันเช็ค ฮิวทิกเกอร์
โอ้ย
พลังตรงนี้ฮิว
ดาเมจ
อืม โอเค สกิลแมงโนเลียเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง บวกคนนี้ห้าพัน อ่าห้าพันห้าพันห้าพัน ตีจากแถวหลังได้ อันนี้หมื่นแปดตีแวน
ส่ง
ปึ๊บ
อ้าวไม่ตกทิกเกอร์เลยอย่างนี้ก็สวยสิหมื่นแปดตีแวน
กาด
นี่สองหมื่นสาม
เข้า
อ่าตีครั้งที่ห้า
ลิงก์
นี่เข้าโซนฟิก
เจ้า แต่เปิดเจอด้วยเหรอไอ้เหี้ย
กาด
ตอนจบเทิร์น
ตรงกลางตอนนี้หมื่นสามหมื่นสี่ขาไปหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
มีการตีสี่ครั้ง เข้าโซจั่ว ทำสองที ไปสอง
แล้วก็ลิงก์เป็นหมื่นแปด
ผ่านเลย
เพื่อนจั่ว ทิ้ง โซบัส
อือฮึ
เซเวลีน่า
จ่ายสอง ทิ้ง
โมหะ
เหี้ยโง่ไม่เจอ ไอ้สัส
เดี๋ยวนะ แล้วทำไม Colorful State มัน วี อาร์ มันมีไม่เท่ากับ เอ ซี วะ
ยังไม่ตัด
โอเค สองพันสามนะ
อ่าจ่ายหนึ่งแล้วเอาไอ้เนี้ยออกกี่ใบก็ได้ขึ้นมือแล้วทิ้งมือกี่ใบก็ได้จำนวนที่ทิ้งออก
หมื่น
เอ่อ
ไปอ่ะจะลดโซ่ได้ ครั้งละหนึ่ง
การดีไม่หนา
กูก็เลือกเลนได้
รับเลยรับเลย
ฟอนต์
โอเค
สี่ห้าใบ ไม่ค้างเลย
เยอะเหลือเกิน
แบ็ค
โอ้ยหกใบ
ฟังเยอะมาก
หกใบหกกระจายหกกระจาย
อะไร damage check ไอเราจะรับหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
สรุปรับได้ห้าหนึ่ง
สามหมื่น
สอง สาม สี่ ห้า
หมื่นห้าสองหมื่น
หนึ่งศูนย์
ยิ่งใหญ่
โอ้ยรับเหอะ damage check ไม่พี่หมีทีโพส
อะไร
stand and draw
ออกจากมือแล้วก็จะไม่มีมือ
ถึงเวลาแล้ว ride Elder Magnolia skill เข้าการ์ดอย่างใน soul ไปหนึ่ง ขอไปนี้ แล้วก็บอกว่าถ้ามีแมกโนเลียใน soul อ่า rear ทุกตัวได้บวกห้าพัน แล้วก็สามารถ intercept และโจมตีจากแถวหลังได้ อืม ตรงนี้ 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 แล้วลงนี่ ใช้ skill ของใบนี้ ถ้าอยู่แถวหลัง counter blast หนึ่ง
อืม
counter blast ใบนี้ บอกว่า turn นี้ตัวนี้ตี ตีแถวหน้าตัวของอีกฝั่ง ไปเลย อ่า หมื่นห้าตี van
นี่ด้วย
ใช่ตีทุกตัวเลย แต่ตัวเดียวนั้นไม่เข้าตีไม่เข้า
อ่าตอนลง เลือกไอ้นี่ไปสับกองเลือกต่ำกว่า
การแวนห้าพัน
การ van เนอะ
ตัวนี้ตาย
โอเค
ต่ำกว่าขั้นหนึ่ง
มาเลย van ตีหมื่นสาม triple drive
ทริปเปิลได้ สองได้
ส่งได้เนอะ twin drive first check second check third check
แล้วเอาใคร
พลังที่คนนี้ มีทีโพสแล้วโจไปหนึ่ง
มีเบอร์หนึ่งสองหกพัน
อ่า
ทำอะไรได้
คนนี้หมื่นแปดตี van
อ่าเจอเจอเวลสามตอนตีบวกหกพัน ตอนจบเทิร์นทิ้งไคลแม็กซ์ไปเพิ่ม
แย่อยู่เนี่ย
แล้วก็รอบสองอะไร
อืม ตาต้องรับหมดเลยมั้งเนี่ย จริงๆน่ากาดตรงนี้หรือเปล่านะอืม
โดนกัน
เปลี่ยนสิบโล
โอเค อันนี้สองหมื่นสาม
มันเลือกได้สองใบ
มีบวกหมื่น แล้วก็อีกจากห้าพันตรงนี้
เหลือ
ไม่ไหวแล้วมึงเนี่ย
หมื่น ป่า
อ่ะ
อ้าวโอเค
หกหมื่น
เหลือได้ใช้ไม่ถึงรอด
ไปเลยพี่มีทีโพสตีบอกว่าถ้าอยู่แถวหลังเขาต้องบ้านหนึ่ง อ่าชี้เพื่อนคนหนึ่งโอนพลังไปให้เขา ก็คือคนนี้ตอนนี้ตีสองหมื่น สองหมื่นห้าสามหมื่นห้าแล้วบวกให้คนนี้สามหมื่นห้าแทน
สองหมื่นห้า
ไม่จำเป็นต้องใช้สอง
อ่าสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าตรงนี้ โอเคสามหมื่นห้าตีแวน
สามห้าเลยเหรอ
ออกไม่ได้ปล่อย
อืมก็มีได
อ๋ออ่า
แล้วก็ อะไรนะ
ตัวหนึ่ง
มีไดเดี๋ยว
สองห้าป่ะ
อ่าใช่โทษที่สองห้าสองห้า
หมดละ
มันก็แย่อยู่ดี
ไม่มีอะไร
ขอห้าพัน
ค้างอีกใบก็จบ
อันนี้หมื่นหมื่นสาม เอ่อ สองหมื่นสาม
คือดูได้มันจะมีอะไร
สี่หมื่นสาม
เดี๋ยวทำไม
เป็นไรเวลสาม
แบบ
ใช่ปะ
มันหมื่นมันหมื่นแปดมันก็บวกอีกสองหมื่นห้าอยู่แล้ววะมันก็สี่หมื่นสามแล้ววะ
ถ้ามันได้หรือเปล่า
อ่าสี่หมื่นสามใช่สี่หมื่น
แล้วก็มี
ไม่ไม่ อ๋อมันไม่มี persona นะ
อ๋อ
ก็เออเนี่ยสี่สี่หมื่นสามถูกแล้ว
อ๋อเออเออ เออเออ
ใช่ไหม
อืม โอเคผ่านเลย
ไม่ได้แล้วก็
อ่าตอนจบ turn ตีถึงสี่ครั้ง
เราก็เก็บ แต่เก็บแบบเบาๆ
เข้า soul จั่วทำสองที
แต่ปัญหาคือสองเนี่ยเลย
จั่วสอง ผ่านเลย
เห็นจด
เก็บสอง ไม่เห็นด้วย
พัชนาอะไร
อือฮึ
เอออย่างดีได้ดี
อ่าเปิด เปิดก่อน
เนี่ย
ไม่ส่ง
ชุบเกียรติศูนย์
โอเค
เมื่อทำเรื่องน่าสนใจแล้ว
งานนี้
สกิล
อะไรคือเรื่องน่าสนใจ
เออ
มันต้องตีให้ตายแล้วมั้ง ใช่ไหม
เออ
อืมแฟนตีสามสาม
เอาล่ะ
หกห้าเจ็ดพันก่อน
ทางนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่ง
ใช่
แล้วเจ็ดพัน
เราต้องการสดจริงๆแล้ว
ไอ้สอง
สองโอ้โหไม่สองเลยนะ
นี่มัน ไม่งามเลยนะเนี่ย อืมเท่าไหร่นะสามหมื่นสาม
ใบ
ใช่ ตัวนี้ตีหมื่นห้า
เข้าเลย
สามหมื่นสาม หรือว่าเราต้องรับตรงนี้กัน
ไอ้ห่า
ช่วยไม่ได้ โนกา
โดนไล่ไม่ได้ใช้
ทวินได
เลเวลสามข้างหน้า
โอ้
damage trigger เช็ค
ก็ โมไม่ติด
พลัง van
เค
หมื่นหนึ่ง
แต่เจอเองมันโดนไล่ไงผมใส่สามเลยมันเลย
มีบวกแค่นี้
เออแต่ว่ามันเก่งนี่
ตีไม่เข้าแล้ว
ไล่ตอนใช้เลย
โอเค
มันกดตรงไหนได้
ใช่
หมื่นแปดบวกสามหมื่นสี่หมื่นแปดแวนการ์ด
มันสลับเวลศูนย์ไม่ได้เอาไป
สี่หมื่นแปด
คือถ้ามันมีเวลศูนย์
ไปเลยกาสด
เอาไว้เด้งเอาไว้หลบอะไร
สี่หมื่นแปด
หลบไม่ได้
สองหมื่นสามสามหมื่นแปด
แต่มันเชื่อม
อืม
ห้าหมื่นสาม
เก็บ หลบมาหกเป็นแบบ
อะไร
แค่นี้นะ Stand and Draw ไปเลย Elder Magnolia อีกใบหนึ่ง ไปเลย ใช้ skill เรียกจาก soul โอ้โห คนนี้อีกแล้ว เรียกเป็นคนเดียวเท่านั้นแหละ
ยังไม่มีพี่หมีทีโพสไปที่สองแล้ววะ
ไม่มี เป็นความน่าเศร้ายิ่งนัก
ไป
ในการถ่ายทอดพลังอย่างต่อเนื่องยังไม่สามารถทำได้
ไปเลย ตกลงนี้แถวหน้าอย่างนั้นเหรอ ใช้ skill คนนี้คาตาบันหนึ่ง เอาล่ะ ไปเลยไปการ์ด
เดี๋ยวนะ
โจมตี
ถ้าไอ้ควายมันตีไม่ผ่านเอลก้าอยู่แล้วอ่ะก็เอาหมาก็ถอยไปแถวหลังก็ได้ เพราะว่ากดควายไปก็เท่านั้นไอ้หานี่มันเสร็จไม่ได้อะ
นั่นสินะ
ยกเว้นว่าอยากฆ่ามันไม่ต้องฆ่าเราฆ่าคนเถอะ
ตัดบอร์ดไงตัดบอร์ด
ไม่เป็นไรนี่แหละ
ตัดบอร์ดขาแล้วมึงเอามือหนึ่งใบไปกินเรียกได้ไม่ใช่ไงวะ
เป็นสามตี
ขอลาไปก่อน
มันก็ไปอยู่ดีอะ โอ้ควายมันต้องกดก็ได้
นั่นสินะ ไม่เป็นไร
อ่ะเสร็จเป็นห้าสองได
หนึ่งห้าสองได้ ทีมได้ first check เอ้ย triple ได้สิ first check front trigger second check third check draw trigger พลังที่ van จั่ว
ไม่เป็นเช็ค ไป
โอเค
แก
ไม่ต้องไม่ต้องมีดออีกใบดอกก็ตายอยู่ดี
สามห้างั้น
ไม่ใช่เป็นไอ้นั่นน่ากลัวสุดเลย เสือตะปบอะ มันไม่ได้น่ากลัวเพราะใส่นะ ไม่น่ากลัวเพราะมี
โอเคครับก็สำหรับ deck แมกโนเลียเกรดสี่ตัวใหม่ Elder นะ ก็ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องหาตัวใหม่มาไล่เรื่อยๆในในการทำเกมบุกแล้วก็มันไม่กิน counter blast ด้วย ทีนี้การที่น่าสนใจก็คือไอตัวควายเพราะว่าตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องเอา van เปิดก่อนเราสามารถเอาตัวนี้ตีก่อนเพื่อตัด intercept ของอีกฝ่ายทั้งหมดได้ในกรณีที่ตัวนี้ตีเข้านะ
อืม คือพอ ตัวหลักมันไม่ใช้ Counter Blast แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันเปิดช่องให้สามารถใช้การ์ดหลายๆใบที่ณปัจจุบันถูกตัดจากนิกแมกโนเลียบ็อกสามได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นพี่หมีทีโพสเนี่ยเมื่อก่อน ช่วงล่าสุดมาเนี่ย พี่หมีเขาโดนลดไป
อาจจะไม่ใส่สีแล้ว
ใช่ไม่ใส่ใส่สีสีแล้ว บางคนก็ตัดหมดเลยด้วยซ้ำแต่พอมาตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าพอ Counter Blast มันเหลือกลายว่าตัวเนี้ย ได้กลับมาใส่อีกครั้งแล้วเก่งมากด้วย
เผื่อวางสามตัวได้เลย
ใช่เราก็แบบไปเลยปัดรวมพลังกัน
อืมนี่เป็นใบบุกที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าสามารถกันห้ามอีกฝ่ายการ์ดได้เนาะแล้วก็สามารถยืนได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ ใช่แล้ว
มันก็ลุกไปไหนหมดวะ
คือ ด้วยความที่ว่าพอมีตัวเนี้ยทำให้
แล้ว
soul เหลือเยอะด้วย เมื่อก่อนก็คืออาจบางครั้งอาจจะมีปัญหาว่าใช้ soul หมดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าหลังจากพอมีการ์ดใบนี้มาช่วยเติม soul แล้วก็เกรดหนึ่ง ที่ ปัจจุบันเขาใส่กันก็คือ ตัวนี้
ฝนตัดครับ
ที่สามารถเข้า soul มา flip ได้เพื่อ คือ resource แต่ว่า
เติม
พอ soul เหลือขนาดนี้แล้วอ่ะการว่าการเล่น run ตัวนี้เพิ่มอาจจะถูกต้องเราก็ได้ตอนนี้นารินนี้ run แค่สองเลยนะเขาอาจจะ run เพิ่มเป็นสามใบ
อืมแล้วก็ตัวตัวที่เป็นไฮไลท์ของ deck นี้คือไอตัวเกรดสามใหม่ๆนี้เพราะว่าสามารถใช้จั่วคืนได้โดยเราสามารถเอามาเริ่มจั่วได้ตั้งแต่ตอนช่วงที่ยังเป็นเกรดสามแมกโนเลียตัวเก่าอยู่ แล้วก็ตอนช่วงที่เรา ride เป็นร่างเกรดสี่อะครับเราสามารถถีบใบนี้ออกมาจั่วใหม่ได้ด้วย
ใช่ คือมันทำให้เหมือนรู้สึกว่า deck นี้มันมีตัวตีแทบจะตลอดเวลาทั้งๆที่แบบไม่ได้ run order เกียรติศูนย์ใบเก่าใช่แล้วที่เพราะว่าใบนั้นอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าชื่อหลักอ่ะมันไม่ใช่ชื่อแมกโนเลียนี้แล้ว
ไม่ชุบ ใช่ ใช่เพราะว่าพอเราเปลี่ยนไปเล่นสายแนวครับเราเสียการ์ดบางใบที่ต้องการชื่อชื่อเต็มของแมกโนเลียเกรดสาม
ใช่ แล้วก็กลายว่าใบเนี้ยกลับมา ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้ดีมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ลองกันกับคุณออยผมไม่ได้ใส่ใบนี้แล้วผมรู้สึกว่า เด็กมัน ล่มสลายง่ายมาก แต่ก็รู้สึกแย่นิดหน่อยนะครับการ์ดใบนี้มันเป็น triple rare ของบล็อกของการ์ด deck แฟกเบิร์กแท้ๆดันกันว่าเอามาใช้กับ deck นี้ดีกว่าหรือเปล่านะ
ไม่ได้มันอาจจะเป็นเหมือนของสามัญของ deck โซเอเคียที่ตีได้หลายทีนะเพราะว่า
น่าจะ
เติม soul แล้วก็จั่วคืนได้ก็เป็นการที่ดีแน่นอน
อืม มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ride chain เนี้ยอาจจะได้เล่น ride chain ผีด้วยซ้ำมั้งครับเพราะว่า รู้สึกว่าพอ soul เยอะมันก็จะมีออเดอร์เซตเก่าที่ช่วงหนึ่งจะมีคนเล่นสายผีกันอยู่ก็คือ soul blast หนึ่งชุบแล้วบวกห้าพันถ้าชุบตัวนี้มาจากใน soul เนี่ย แล้วมีแมกโนเลียตัวนี้เชียร์อยู่มันจะเป็นสองหมื่นสามมันทำให้ตีเข้าอยู่ดี
ใช่ต่อให้อีกฝ่ายตก
พอ
trigger แล้วยังตีเข้าอยู่แล้วก็สามารถวนการ์ดจั่วขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็กลายว่ากลายว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่น ride chain นี้ก็ได้อาจจะเล่น ride chain ผีเหมือนเดิมก็ได้ ก็ ก็เป็นแนวทาง ลองบล็อกใหม่ดูก็
ก็
รู้สึกว่าเก่งขึ้นนะครับคุณรอยคิดรู้สึกว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่าเล่นเล่นเกมเล่นค่อยคล่องขึ้นเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราไม่จำเป็นต้องพยายามหา personalize มา ride ใหม่ทุกตา ในกรณีที่เรา ride Elder ได้ครั้งหนึ่งแล้วครับเหมือนเกมเราเล่นได้เรื่อยๆถ้าเราจั่วได้ Elder เพิ่ม เราก็มีทางเลือกในการ ride ทับแล้วก็หาใบนี้ออกมาจาก soul เอามาตีวนใหม่ได้
ส่ง
ก็ถือว่าโดยรวมผมว่าดีขึ้นแต่ว่า
ไปส่ง
deck มันก็ช้าลงนิดหน่อยตรงที่ เราอาจจะไม่ค่อยเล่นเกมบุกตอนช่วงเกมหนึ่งเกมสองแล้ว
อ่าใช่ใช่ก็คือเหมือนเด็กค่อนข้างเปลี่ยนแนวเล่นนะครับ
แล้วก็ตอนช่วงเกรดสามเราจะตีได้แค่สี่ทีเพราะว่า
ก็
เราอาจจะตัดไอตัวหมาที่ช่วยชี้
อ่า
ให้เรียกาศตีจากข้างหลังได้เกรด สอง
triple R บล็อกสอง
ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องชื่อนี้เท่านั้นนะนะ
ใช่แต่ว่าถ้าโดย meta โดยรวมแล้วทุกคนหันไปเล่นการ์ดเกรดสี่หรือ deck boost กับ deck แมวยังเป็น meta อยู่ที่เป็น
อ่า
deck ช้าด้วยกันผมว่า list นี้ก็น่าจะดีกว่า
ใช่
แมกโนเลียก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
โอเค ครับ
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า
ครับสวัสดีครับ